สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนแชร์ข้อมูลจากคนละเครื่องนะคะ กดไปที่ขวาตรงรูปอันนั้นนะคะ แล้วก็กดไปที่ข้างล่างสุดเลยค่ะ พอขึ้นหน้านี้นะคะ ก็จะไปกดที่คอม2เครื่องติดกันเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ตรงสายแลนนะคะ แล้วก็กดไปที่ตรงนั้นแหละค่ะ แล้วกดที่สีเขียวตรงหน้าสุดนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าต่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ เลขลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครใส่เลขไม่ได้ให้กดปุ่มข้างบนก่อนนะคะ มันจะไปทำการรีค่ะ นี่นะคะ พอเราใส่เลขเสร็จปุ๊บให้กดโอเคเลยค่ะ กดโอเคให้หมดนะคะ ก็ปิดค่ะ นั่นนะคะ แล้วก็ไปทำอีกเครื่องนึงเลย พอมาอีกเครื่องนึงนะคะ ก็เปลี่ยนแค่เลขอย่างนึงเดียวค่ะ ก็คือเครื่องแรกจะเป็น9กับ10 เครื่องที่2จะเป็น10กับ9นะคะ แล้วกดโอเคเลยค่ะ พอมาอีกเครื่องนึงนะคะ ก็กดไปที่ This PC ค่ะ แล้วก็ไปที่ Desktop นะคะ แล้วก็เพิ่ม โฟลเดอร์ค่ะ ให้ตั้งชื่อแล้วแต่ที่เราจะตั้งเลยนะคะ มาพอเราเขียนเสร็จแล้วก็ลากไปที่ไดดีเลยค่ะ กดไปที่คลิกขวาแล้วก็ไปกดที่ไดนะคะ แล้วกดไปที่แชร์ค่ะ พอกดที่แชร์เสร็จปุ๊บแล้วก็เลือกค่ะว่าเอาแล้วก็กดที่ everyone กด add นะคะ แล้วก็ไปที่แก้ไขค่ะ แล้วก็แชร์เลย แล้วก็กด drop ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปอีกเครื่องนึงค่ะ พอเรามาอยู่หน้า2แล้วนะคะ ก็ให้ไปกดที่ This PC ค่ะ แล้วก็ พิมพ์หาเลขที่เราพิมพ์ที่ ข้างต้นคลิปได้เลยค่ะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ พอกดหาเจอปุ๊บ แล้วก็ไปอีกเครื่องนึงเลยค่ะ พอมาอีกเครื่องนึงนะคะ แล้วก็ลองหาใส่ไฟล์อะไรเล่นๆลงไปค่ะ ว่ามันสามารถแชร์ไปได้ไหม แต่ก่อนที่เราจะดูนะคะเราต้องมาหน้านี้ก่อนค่ะ แล้วก็กดคลิกขวา กด Mark ค่ะ แล้วก็กดตัวอะไรก็ได้ แล้วก็กดแชร์เลยค่ะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูภาพเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด delete ได้เลยค่ะ เพื่อให้เพื่อนคนอื่นได้มาทำต่อนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ